ดูด้วยจะเข้ามาเฟซที่เฟซปุกมหาวิทานี้นะถ้าคิดว่าดูแล้วนะครับมันรู้สึกอิดชา้อดชาอะไรแบบเนี้ยนะมันไม่สบายใจที่เอาเวลาไปดูพ่อดูแม่ดูลูกดูเต้าเนาะดูการงานนะเออดูที่นี่เอาสบายใจสวัสดีครับทกานประธานท่านนะครับอ,อนะครับหลวงพี่นะครับนี่ไงจริงไหมพี่น้องเอฟซีถูไหมครับพวกเราโอเคนะ สวัสดีครับผมนะครับเสียแบงค์นะครับจากนะครับพิจิตรนะครับอาจารย์แบงค์สวัสดีเบาหนึ่งด้วยนะครับมิชมันว่างนครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับที่ไลค์ทแชร์นะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับสวัสดีคุณอมวันนะฮะอภินโยห์ช่องยูทูบอะไรช่องยูทูบเท่าไหร่นะเออสามเท่าไหร่สามเท่าไหร่สามเท่าหกโอ้โหชั่วโมงกว่าสามเท่ รักมือปูจะปูจะปูจะปีนเสาไฟฟ้ามือปูจะจะปีนเสาไฟฟ้าต้นสนามนี้